สายเห็ดมาให้แล้ว
กูไม่กิน
อันแน่ ปูคนรอ
เอา โอ้โหหวานหวาน เอาอีกเอาอีก
แต่ว่า กินกันดิบๆแบบนี้เลยเหรอคะ
คุณอยากลองไหมล่ะ นี่กินกับน้ำจิ้มขมด้วยของดีเลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองชิ้นเล็กๆก่อนดีกว่า ก็ กลัวคุณไม่กล้าหยิบอ่ะ
อร่อย
ตกใจหมดเลย
นี่กินซอยจุกับจิ้มน้ำจิ้มขมได้แบบเนี้ยก็เป็นลูกอีสานแท้ได้แล้วนะ
ถ้าย้อนไปเจอเธอวันแรกเนี่ย ฉันก็ไม่คิดว่าเธอจะกล้ากินอะไรแบบนี้นะ
เชิญค่ะ
ของดีมาแวว บ่มมา30 ปี3 ปี ไม่มีวันไหนเหมาะเจาะที่จะเปิดฉลองเท่ากับวันนี้อีกแล้ว
สุดยอดสุดยอด
มาเปิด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  โอ้โห
40 ดีกรีป่ะเนี่ยลุงกลิ่นหึงเลยอะ
หนูยุของดีเนี่ยเขาไม่พูดถึงดีกรีนะจ๊ะนี่ มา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 ฉลองกันนี่
เฮ้ย ไม่เอา
งั้น บัตตา
ไอ้ตามันกินไม่ได้ อย่าลืมสิจ๊ะลุง
เขาพูดจริงก็สร้างเขาเอามานี่อย่าไปบังคับเขา สมเขียวมาโดนแล้ว อ่ะไอเดช
จะได้คุยกันลื่น
ๆไม่เอา
อุตส่าห์เคิมรับมุกแล้วก็อย่าช็อตฟิวแม่ลูกพี่ ถ้าลูกพี่บ่กินนี่พ่อแล้วเสียใจเด้
เศร้าเศร้าเศร้า บ่ต้องว่าวไหล ไม่ต้องบังคับเขา
โอ้ ฉันว่าเลิกทำวงเถอะไปเล่นละครดีกว่า
เอาเลยดีเฮ้ย บ้า
เพื่อไม่ให้เสียน้ำใจก็นิดนึงละกัน นิดเดียวนะ
เยอะนะ
เอาเลยลูกเอาเลย